ก็ มีเรื่องเล่าเพื่อน ก็ เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังเนาะคลายเครียด แต่ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่า ก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งก็อยากได้ นกสักตัวหนึ่งนกที่มันพูดได้นะเพื่อเอาไป คุยเล่นแก้เหงาอะไรเงี้ย ก็พอไปคนนี้ก็ไปถึง ร้านนกก็ไปถามหาซื้อนกที่มันพูดได้ ก็ได้เดินเข้าไปถามที่ร้านขายนก เฮียนกตัวนี้นี่ ราคาเท่าไหร่ที่เฮียแกก็เดินมาบอกว่า อย่าไปซื้อมันเลยนกตัวเนี้ยมันพูดได้แต่มันพูดไม่ค่อยเพราะมันมาจากซ่อง ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรดูมันน่ารักดีฉันจะเอาตัวนี้เนี่ย ก็ตกลงซื้อไปเลย พูดเก่ง น่าจะถูกชะตากับฉันนะก็เลยตกลงซื้อไปเลยก็ขึ้นรถไปพอ ขึ้นรถไปมันก็เริ่มแล้ว ทักทายเจ้าของใหม่มันเลย มันบอกโอ้นี่แม่เล้าใหม่ ผู้หญิงแกก็เข้าใจเนาะ นกมันก็พูดไปเรื่อย เขาก็ไม่ติดใจอะไรก็ไปเรื่อยจนไปถึงบ้าน พอถึงบ้าน พอเข้าไปในบ้านนกขุนทองมันก็เห็นไอ้ บ้านเนาะเข้าไปในบ้านมันก็เลยทักโอ้โห นี่ซ่องใหม่ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรก็เออปล่อยไปมันก็คิดว่ามันพูดไปเรื่อยเหมือนเดิม คราวนี้พอมาเดินเข้าไปในบ้านก็ไปเจอลูกเจ๊ไอ้ลูกผู้หญิงคนนั้นจนเป็นสาวแล้วอะ พอเจอลูกสาวเจ๊ไอ้ เจ้าขุนทองก็เลยทักเลยโอ้ นี่เด็กใหม่พอทักลูกเจ๊ว่าเป็นเด็กใหม่เจ๊เริ่มเคืองนิดๆแต่ก็ยังไม่ว่าอะไรสักพักนึงก็ แฟนเจ๊ผัวเจ๊ก็เดินเข้ามาในบ้าน เจ้านกขุนทองก็เลยอ้าวทักเลยโอ้น่าเบื่อจริงเลย ว่า แม่เล้าก็ใหม่ เด็กก็ใหม่ ซ่องก็ใหม่ พอพอเจ๊เดินเข้ามาเขาบอกลูกค้าคนเดิมเขาว่างี้ เจ๊จับได้เลย ขุนทองก็ว่าไปทั่วเนาะ ผัวเจ๊เลย เสร็จเลย